สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม 1-31 สิงหา 2567 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีตุลกันนะคะ ตุลเกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกาธาตุลมแม่ธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิด อ่ะ มาดูคุณตุลหน่อย ราศีดูได้ลัคนาดูได้ เรื่องราวความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหา รักซ้อนซ่อนเงื่อน รักสามเศร้า รักไม่เข้าใจกันนะคะ มีประเด็นเป็นเรื่องราวนั่นแหละ อ่ะ คุณตุล พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ขอดูคุณหน่อย ก่อนชมคลิปอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย 10 ดาบ 6 ดาบ Page of Swords The Star และ Wheel of Fortune เรื่องราวของคุณตุลช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวอะไรสักอย่างที่มันเข้ามากระแทกจิตใจจนรู้สึกเจ็บปวดปางตาย เจ็บเหลือเกิน เจ็บแบบทรมาน นอนแน่นิ่ง บางคนให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ อุบัติเหตุ เรื่องราวของการผ่าตัดอะไรบางอย่างนะ หรือบางคนนะคะ ไม่จำเป็นต้องทุกคนนะ หรือบางคนระวังเรื่องราวของการเจ็บปวดตั้งแต่ท้ายทอยลงไปยันสะโพกนะคะ ช่วงบริเวณหลัง เหมือนของแหลมทิ่มตำจี๊ดๆแป๊บๆนะคะ เส้นเอ็นเป็นไปได้ทั้งหมดนะ บางคนนะคะ ฉะนั้นแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีให้ระมัดระวังกันเอานะมีเรื่องราวของปัญหาการเจ็บปวดทิ่มแทงความรู้สึกฉัน เจ็บปวดมากมายกับภาระความรู้สึกในใจที่มันออกจากใจฉันไม่ได้สักทีนะคะ มีเรื่องราวของปัญหาการเดินหน้าไปด้วยกันกับครอบครัว กับคนรัก กับการที่จะเดินหน้าไปในการใช้ชีวิตต่อนี่แหละ ช่วงนี้คุณตุลอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นออร่าพุ่งนะคะ โดดเด่นดูดีการงานดีนะคะ เรื่องราวของการใช้ชีวิตที่อยู่ในมุมของสังคมคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมาก แต่พอหันมาในเรื่องราวของครอบครัวคุณอาจจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันห่อเหี่ยวเหลือเกิน มันไม่ได้โดดเด่นเหมือนภายนอกนะคะ ข้างในรู้สึกมันอึดอัดและเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เป็นอยู่ แต่คุณพยายามปิดกั้นปกปิดไม่ให้ใครมารับรู้เรื่องราวของคุณแหละ เพราะว่าคุณไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องราวของความเจ็บปวดในใจของฉันนะคะ ช่วงนี้พยายามระมัดระวังเรื่องราวของอารมณ์ พยายามอย่าเอาแต่ใจหรืออย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาเด็ดขาดนะคะ ให้ใช้เหตุใช้ผลนะ บางคนมีเรื่องราวของการต่างประเทศพัวพันการต่างประเทศ มีเรื่องราวของการเดินทางต่างประเทศอาจจะไปท่องเที่ยวหรืออาจจะไปดูงานที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ไปพักอกพักใจพักผ่อนกายบริเวณนั้นก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องราวของคนรักที่อยู่ต่างชาติต่างภาษาต่างแดนไกล มีเกณฑ์ได้ ได้อาจจะไปดูไปหาคนรักก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไปเคลียร์อะไรกันสักอย่างแต่ไม่แค่มีเกณฑ์ อาจจะยังไม่ได้ไปแค่มีเกณฑ์ว่าจะนะคะ ประมาณนั้น อ่ะทีนี้ ขอดูหน่อย คนรักที่มีประเด็นของคุณตุลเป็นอย่างไร Justice Strength 10 เหรียญ The Moon 8 ไม้ คนรักของคุณตุลช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของ ข้อพิพาท ข้อกฎหมาย เรื่องราวของการ ฟ้องร้องหย่าร้าง หรือ เรื่องราวของข้อกฎหมายใดๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มีเกิดขึ้นกับเขา เขาเป็นคนค่อนข้างเก่งนะคะ ต่อสู้กับปัญหาได้ดี หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก กฎหมายก็ได้นะคะ พวกความยุติธรรม ความกฎหมาย ความเที่ยงตรงคนของประชาชนก็ได้นะ เขาเป็นคนค่อนข้างเก่งและมีความสามารถในเรื่องราวต่างๆ แก้ไขปัญหาได้ดี แต่พอมาเจอเรื่องของตัวเองไปไม่เป็นเหมือนกัน ปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาใหญ่ที่เขาแก้ไม่ได้ <laughs> ปัญหาอื่นแก้ได้หมดค่ะ ยกเว้นเรื่องของตัวเอง แต่เรื่องการเรื่องงานดีค่ะ มีความโดดเด่น มีความดี มีเรื่องราวของการผลิดอกออกผลได้ผลกำไรค่อนข้างดีนะคะ ในการทำงานหรือ หน้าที่การงานหรือผลประโยชน์นะคะ ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องราวความรักที่มัน แก้ไขไม่ได้เป็นประเด็นเป็นปัญหาที่รู้สึกว่ายังคาราคาซังกันอยู่นะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ขอดูหน่อยเรื่องราวก่อนหน้าที่จะมาเป็นประเด็นกันตอนเนี้ย ระหว่างคุณกับคนรักมีอะไรเกิดขึ้น 2 เหรียญ 6 ไม้ The Empress 8 ถ้วย แล้วก็ Eight of Wands ช่วงนี้นะคะที่ผ่านมาสิ ที่ผ่านมามีเรื่องราวของ การเดินออก อาจจะเป็นการเดินออกไม่ค่อยได้อยู่บ้านเดินออกไปทำงานต่างจังหวัด ที่แดนไกลแล้วก็วนกลับไปกลับมา ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วก็กลับมาแล้วก็เดินออกไปแล้วก็กลับมาวนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่จบไม่สิ้นบางคนนะ อาจารย์อ่านแค่บางคน บางคนบางกรณีอาจจะเป็นเรื่องราวความรัก ที่ ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนชัดเจน ไปไปมามาในความสัมพันธ์ ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า เดี๋ยวก็มาหาฉัน เดี๋ยวเธอก็ไป เดี๋ยวเธอก็กลับมา อยู่แบบนั้นนะคะ ความรักที่ไม่ได้มีแค่เราสองคน ก็เลยกลายเป็นไปไปมามาก็ได้นะ ทีนี้ขอดูหน่อย ถ้าคุณตุลพูดได้บอกได้ คุณตุลจะบอกคนรักของคุณที่มีประเด็นกันว่าอย่างไร Eight of Swords 10ถ้วย 2ถ้วย The Hierophant The High Priestess อาจารย์ขอโทษ King of Wands ถ้าคุณตุลพูดได้บอกได้จะบอกว่า เธอรู้ไหม เธอคือคนที่ฉันรักมากๆ เธอคือคนที่ฉันรู้สึกอบอุ่น เธอเป็นครอบครัว เธอเป็นทุกอย่าง เธอเป็นเรื่องราวของสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันมี ฉันรักเธอมาก และฉันก็รู้ว่าเธอก็รักฉันเช่นกัน เราพยายามประคองเรื่องราวของครอบครัวด้วยกันมา เราพยายามประคองปัญหาทุกอย่างเพื่อที่จะประคองครอบครัวของกันด้วยกันมา ระยะหนึ่งพอสมควรกว่าที่จะมาอยู่ในจุดนี้ได้ แต่พอมีใครที่เป็นความซ่อนแอบที่คุณไปดึงเข้ามา อย่าลืมว่าไพ่สลับกันได้นะคะ ที่คุณไปดึงเข้ามาทำให้ความรักของเราเริ่มผันผวนแปรปรวนหรือความรักมันเริ่มไม่นิ่ง เพราะว่าเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณคิดดีๆนะ ว่าคนที่เพิ่งรู้จักที่คุณเข้าไปความสัมพันธ์กับเขาเนี่ย คุณไปเอาเขามาเนี่ย คุณคิดว่าคุณรักเขา เขารักคุณไหม แล้วเขาจะดูแลคุณได้เหมือนที่ฉันดูแลคุณไหม คุณคิดดีๆนะคะ บอกคุณรักว่าคุณคิดดีๆ เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะแยะมากมาย แต่คนนั้นมาชุบมือเปิบเวลาที่คุณมีแล้วหรือคุณดีแล้ว คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี แล้วอยู่ดีๆเขามาชุบมือเปิบเอาไป แล้วคุณคิดว่าเขารักคุณจริงๆหรอนะคะ เหมือนเตือนสติคนรักแหละว่าคิดดีๆนะว่าเขารักคุณหรือเขารักเงินของคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนเราเริ่มมีเริ่มดีเริ่มแบบมีฐานะที่ดีหรือมีการงานที่ดี แล้วเขาเข้ามาอยู่จุดเนี้ยคุณคิดว่าเขารักคุณจริงหรอ แล้วมันจะสู้กับคนที่ประคองด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ได้หรอนะคะ ประมาณนั้น อันนี้เหมือนกับคนตุลเตือนคนรักให้คิดก่อนคิดก่อนนะคะ ประมาณนั้น ถ้าคนรักของคุณตุลพูดได้บอกได้ล่ะ จะตอบว่าอย่างไร The Devil The World 7เหรียญ The Emperor แล้วก็8ดาบ มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่คนรักของคุณตุลเขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีจนทำให้ คนเข้าหาเยอะ หรือเขาจะต้องเจอคนมากมาย บางคนเป็นต่างประเทศทำงานต่างประเทศหรือ มีความรักต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ มีเรื่องราวของความเจ้าชู้ มีเรื่องราวของความมากๆต้องการ <laughs> อาจารย์เปลี่ยนคำพูดได้ไหม มีความรักนะคะมากมาย มีเรื่องราวของความเจ้าชู้ มีความรักมากมาย มีเรื่องราวของคนเข้ามาทำให้เขามีความรู้สึกมันกระปี้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จึงทำให้เขารู้สึกว่ามีคนเข้ามาแล้วฉันรู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเข้าไปลุ่มหลงเขาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พอมารู้ตัวอีกทีก็เหมือนถอนตัวไม่ขึ้นหรือมันรู้สึกอึดอัดกับปัญหานี้พอสมควร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันไปอยู่จุดนั้นได้ไงเหอะ นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นว่าเขาดีเขาเข้ามาซึมทีละนิดทีหน่อยทำให้คนรักรู้สึกแบบไม่รู้สึกตัวว่าฉันไปชอบเขาตอนไหน มารู้อีกทีก็ งงงวยไปแล้วนะคะ หรือไม่งั้นก็คนรักของคุณตุลโดนของ <laughs> โดนของ 18 บวก หรือว่าไอ้พวกประเภทว่าโดนมนต์เสน่ห์ใดๆนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ เพราะว่าตัวเขาเองก็งงงวยเหมือนกันว่าฉันไปหลงเขาได้ไง ฉันไปรักเขาได้ไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนั้นนะคะอ่ะ ก็งงๆอ่ะ ตอบคนรักงงๆ ฉันก็ไม่เข้าใจ ฉันเหมือนกัน ฉันก็ยังงงๆตัวฉันเอง อาจจะเป็นลูกน้องในที่ทำงานอยู่ใกล้กัน ใกล้ชิดกัน หรือว่าทำให้เขาต้อง ได้พูดได้คุยหรือเสวนากันบ่อย ก็เลยทำให้ มันซึมในความสัมพันธ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าระหว่างคุณทั้งคู่อ่ะ ในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร 5 เหรียญ 5 ถ้วย 9 เหรียญ 7 ไม้ และ Queen of Pentacles เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณมันก็ยังจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เดือนนี้มันได้ไม่มีอะไรที่มันได้ชัดเจนอะไรหรอก เพราะว่าคุณสองคนก็ยังเหนื่อยเหนื่อยอยู่ตรงนี้คุณตุลอาจจะเหนื่อยกว่าก็ได้เพราะฉันต้องมาแบกปัญหาไอ้ตรงเนี้ย เสียใจก็เสียใจนะ แต่ฉันก็น้อยใจในความเสียฉันก็น้อยใจไปด้วยนะคะ คนรักเขาก็มีความรู้สึกว่าฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงปัญหามันเกิดแก้ไขอะไรไม่ได้ ฉันก็ยังลุ่มหลงมัวเมาฉันยังงัดตัวฉันไม่ขึ้นเลยนะคะ แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงครอบครัวแล้วก็ยังเป็นห่วงคนรักที่เป็นครอบครัวอยู่ ก็ไม่รู้จะเอายังไงดีในความสัมพันธ์นี้อึดอัดเหลือเกิน ก็เลยกลายเป็นว่าคุณสองคนยังอยู่ในความพัวพันที่อึดอัดกันอยู่แบบนี้ ยังไม่ได้เลิก ยังไม่ได้ลา ยังไม่ได้ขาด แต่บางคนนะคะ เตรียมพร้อมที่จะเลิก เพราะว่ารู้สึกมันน้อยใจเหลือเกิน อาจจะไม่ได้เลิกแบบเลิกเลย อาจจะแค่เดินออกไปหรือแยกกันอยู่สักพักก็ได้ เพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เป็นประเด็นกันนะคะ อันนี้คือเรื่องราวของคุณตุล และคนรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวอยากรู้ถึงปัญหาความรักมันจะเป็นยังไงต่อหาวิธีแก้ไขให้คนรักกลับมาเป็นความรักที่ดีดูแลครอบครัวต่อไปได้ จะทำยังไงแก้ไขยังไง ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วย แต่ละเคสแต่ละคนแต่ละคู่มีวิธีการช่วยไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวหาทางออกร่วมกันได้นะคะ สะดวกก็แอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ 088 453 1019 ถ้าจดไม่ทันให้ลงไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอ จะมีข้อมูลตรงนั้นไว้ให้ลูกดวงนะคะ แอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ของอาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ